นับตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมา Operation Blessing มุ่งนำความช่วยเหลือและความหวังไปสู่ผู้คนที่กำลังเผชิญความทุกข์ยาก เราทำงานร่วมกับคริสตจักรท้องถิ่น เพื่อเสริมพลังและยกระดับชีวิตของเด็ก ครอบครัวและชุมชนไทย ด้วยความเมตตาและความรักของพระเยซูคริสต์ เราเชื่อว่าเมื่อความหวังได้หยั่งราก การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนก็จะเริ่มต้นขึ้น ในปี 2016 Operation Blessing ได้ก้าวเข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญ เรามีนิมิตที่มุ่งเน้นในการพัฒนาพันธกิจด้านเด็กและเยาวชน ร่วมกับคริสตจักรท้องถิ่น เพราะเราเชื่อว่าเมื่อเริ่มต้นที่เด็ก ความหวังจะขยายไปถึงครอบครัว และสามารถเปลี่ยนแปลงทั้งชุมชนได้ จากความเชื่อนี้เราเริ่มพัฒนาการทำงานแบบองค์รวม หรือระบบนิเวศการสร้างสาวกแบบองค์รวม Holistic Disciple Making Ecosystem Operation Blessing ทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนคริสตจักรด้วยสื่อและหลักสูตรที่ไม่เพียงสื่อสาร แต่เป็นสะพานเชื่อมความหวังจากคริสตจักรสู่ชุมชน เราลงลึกในการทำพันธกิจร่วมกับคริสตจักร ผ่านโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตและครอบครัว เพื่อสร้างห้องเรียนและพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กๆในชุมชน ภายในโครงการนี้มีสื่อสำหรับเด็กปฐมวัยอย่าง Super Five ที่ช่วยวางรากฐานชีวิตในช่วงปีแรกของการเติบโต และสื่อสำหรับครอบครัวอย่าง The Parenting Project ที่ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจ ความรัก และความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งในครอบครัว เพราะเด็กจะเติบโตอย่างมั่นคงได้ก็ต่อเมื่อครอบครัวเข้มแข็ง ปัจจุบัน โครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตและครอบครัวกำลังดำเนินงานใน 23 ชุมชนทั่วประเทศ เข้าถึง 1,125 ครอบครัว การดูแลเด็กได้ขยายไปสู่ครอบครัว และจากครอบครัวได้ส่งผลต่อชุมชนรอบข้าง นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆเติบโตแต่อย่างรากลึก ขณะเดียวกัน Operation Blessing ยังคงทำงานด้านมนุษยธรรม ควบคู่ไปกับการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ต่างๆ ร่วมกับคริสตจักรท้องถิ่น ผ่านโครงการต่างๆ ที่เป็นเสาหลักทั้ง 5 ของ CBN ได้แก่ โครงการพัฒนาเด็ก โครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ โครงการส่งเสริมอาชีพ โครงการน้ำสะอาด และโครงการบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย ทุกการช่วยเหลือไม่ได้หยุดอยู่แค่วันนั้น แต่ถูกออกแบบเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งในระยะยาว โดยมีเด็กเป็นศูนย์กลาง และคริสตจักรเป็นหัวใจของชุมชน วันนี้ Operation Blessing เดินหน้าภายใต้แนวคิด Help and Hope Framework เราเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงที่เด็ก เสริมสร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัว ร่วมกับคริสตจักรท้องถิ่น เพื่อสร้างชุมชนที่สามารถดูแลกันเองได้ในระยะยาว เพื่อส่งต่อ Help and Hope CBN Thailand จะยังคงเดินหน้าต่อไป เคียงข้างคริสตจักรไทย ให้ความหวังอย่างรากลึก และนำสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน